ศาสตราจารย์ ดร.แซม แฮม หนึ่งในผู้นำทางความคิดเกี่ยวกับการสื่อความหมายมรดกวัฒนธรรมในศตวรรษที่ 21 กล่าวว่าการสื่อความหมายคือวิธีการสื่อสารที่มีพื้นฐานจากวิสัยทัศน์ โดยมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นให้ผู้ชมผู้ฟัง เกิดการคิดและการค้นหาความหมายของตัวเอง และการหลอมรวมความเชื่อมโยงของตัวเองเข้ากับสิ่งของ สถานที่ ผู้คน และแนวคิด จากหนังสือ Interpretation Making a Difference on Purpose
อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วทั้ง 4 ตอนที่ผ่านมา ว่าการสื่อความหมายควรจะมีวัตถุประสงค์ควรจะมีหลักการมีปรัชญาแนวคิด รวมทั้งวิธีการสื่อความหมายอย่างไรบ้าง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าการสื่อความหมายมรดกวัฒนธรรม มี นักวิชาการพยายามที่จะศึกษาทำวิจัยค้นคว้าเพื่อที่จะค้นหา best practice หรือวิธีการที่ดีที่สุดในการนำเสนอหรือในการสื่อความหมายกับคนกลุ่มต่างๆ เพราะอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าการสื่อความหมายเนี่ย วัตถุประสงค์สำคัญก็คือการเน้นที่ ผู้คนเน้นที่นักท่องเที่ยวเน้นที่ audience เน้นที่ผู้ฟังนะเน้นที่ผู้ที่มาใช้มาชมมาใช้บริการ มาท่องเที่ยวแหล่งมรดกวัฒนธรรม ซึ่งมีความหลากหลาย นะหลากหลายทั้งเพศหลากหลายทั้งวัยหลากหลายทั้ง สภาพลักษณะทางกายภาพของผู้คน นะ ในการสื่อความหมายเราควรจะคำนึงถึงความหลากหลายของ audience ของผู้ชมของผู้ฟังของนักท่องเที่ยวนะ อย่างเช่น ผู้ชมผู้ฟังที่เป็นคน สูงอายุนะเป็นคนสูงอายุซึ่งจะต้องการความช่วยเหลือต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกพิเศษ อย่างเช่นอาจจะต้องมีลิฟต์อาจจะต้องมีบันไดเลื่อน นะหรืออาจจะต้องมีรถเข็น มีสิ่งอำนวยความสะดวก นะหรือ นักท่องเที่ยวหรือผู้ชมผู้ฟังที่เป็นคนตาบอด เป็นคนพิการทางสายตาเอางี้ก็ได้ง่ายๆ ก็คือ ควรจะมี อะไรล่ะอักษรเบรลนะฮะมีข้อมูลมีรูปแบบของการสื่อความหมายที่คนที่พิการทางสายตาสามารถจะเข้าถึงข้อมูล สามารถจะเข้าถึงเรื่องราวนะหรือแม้แต่คนหูหนวกอย่างเงี้ยควรจะมีเครื่องช่วยเรื่องของการฟัง หรือนักท่องเที่ยวหรือผู้ชมผู้ฟังที่เป็นเด็กโดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า 12 ขวบเนี่ยนะครับเราต้อง เช็คเราต้องตรวจสอบว่าเขามีความสนใจเรื่องอะไร เด็กๆอาจจะมีความสนใจอาจจะมีสมาธิสั้นแต่เขาชอบที่จะเรียนรู้เขาชอบที่จะเล่นเราก็ต้องอาจจะมีลักษณะของเกมของการนำเสนอที่ให้มันสนุกสนานนะดึงความสนใจกับเด็กได้นะ หรือ ผู้ชม หรือนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติ มีชาวต่างชาติเข้ามานะการสื่อความหมายหรือการเน้นการเข้าถึงข้อมูลเน้นการเข้าถึงเรื่องราวนะไม่ใช่เฉพาะข้อมูลเน้นการเข้าถึงเรื่องราวที่เราต้องการจะสื่อความหมายเนี่ยอย่างน้อยก็ภาษา ควรจะมี การนำเสนอด้วยภาษาที่ เป็นภาษาสากล ภาษาที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เข้าใจ นะหรือแม้ถ้าเป็นภาษากายหรือเป็นภาษามืออะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถจะทำได้ ฉะนั้นในการนำเสนอการสื่อความหมาย ในการนำเสนอในการสื่อความหมายมรดกวัฒนธรรมเนี่ยจะต้องคำนึงของผู้คนกลุ่มต่างๆด้วย ถึงจะทำให้การสื่อความหมายประสบความสำเร็จในแง่ที่ว่าก่อให้เกิดความสุขความสนุกสนานก่อให้เกิดการอยากรู้อยากเห็นก่อให้เกิดประสบการณ์ที่ดีมีความรู้สึกในเชิงบวกต่อมรดกวัฒนธรรมต่อแหล่งมรดกวัฒนธรรม